เฮ้ยเรามาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
Don't worry, step by step เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เอง
ได้ครับ
พี่พี่
นี่มันก็ตีสามแล้วด้วยสินะ
พี่เอกพี่เอก พี่เอกเล่าวะพี่เอกเล่าวะ
มันก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
ฮะว่า
พี่เอกเล่า
พี่เอกเล่าเรื่องผี
เล่าเรื่องผีพี่
แต่คือจับใจความ
ผีผีเลยนะผีผีเลยนะพี่ผีผีเลย
ภาพรวม
ไม่ค่อยเจอผีอ่ะ
ไม่รวมทั้งหมด มันทั้งหมด
เนี่ยพี่เป็นคนมีบุญอ่ะมีบุญเกินไปอ่ะผมไม่ชอบอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้พูดออกมา
แย่
ไอ้สาม
แย่แย่มากแย่มาก
พี่
ก็คือ
พี่
ไม่ไม่ค่อยเจอผีแต่
อเมริกัน ก็พูดกับ
เคยเจอแค่เสียงอย่างเดียว
นาง
ว้า
พี่เจอเสียงแต่ผมเจอเงานะแล้วเป็น
เสียงกับเงาเฉยๆมัน
เฮ้ย
เงาเป็น
ไม่ค่อยน่า
ยังไง
เป็นเงาที่แบบ
กลัว
ยังไงยังไงพี่
ชัดเจนอ่ะ
เล่าให้หนูฟังหน่อยอยากฟัง
คือ
ก็
พี่พี่เอกเล่าพี่เอกเล่าผมผมขี้เกียจเล่า
อ่าก็นั่งเล่นคอม แบบ
ไอ้นั่น
เนี่ยคอมปกติอย่างเงี้ยแล้วก็หันไปที่ประตูเลื่อนอ่ะ
ใน วีอาร์
มันก็เห็นเงาเดินผ่านประตูไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันเงาอะไร
พี่
อ่า
เมื่อกี้อะผมหันไปทางบันไดพี่ผมเห็นเงาพี่
เยอะ
หยุดเล่าดีไหมผมกลัวจังเลย
แต่ก็ไม่ได้สนใจมัน
ที่นี่ก็มิวเหมือนกันแต่นางไม่นั่นเอ
แล้วเสียงอ่ะ
ยังไงมันก็แค่เงา
ใช่
อังกฤษ
แล้วเสียงอ่ะ
แต่นางไม่อยากเรียน
เสียงอ่ะก็แค่เสียงแบบเสียงดังตึ้งๆอยู่ตรงหน้าประต
ไม่นั่น
ูตึ้งตึ้งตึ้ง
อ๋อ
บางทีมันเคาะไงเคาะอยู่ตรงหน้าประตูตึ้ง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 แล้วก็หันไปดู
รู้สึกว่านางน่าจะ
เอ๊ะอะไรวะ
นาง
เราก็ไม่สนใจแล้วเราก็มานั่งดูต่อดูหน
พอั
งต่อแบบมึงอยากเคาะมึงก็เคาะไปกูไม่สนใจกูจะดูหนังต่อ
<laughs> แล้วแล้ว
เหมือนเป็นคนไม่กลัวอะไร
First avatar when
แค่แบบปล่อยให้มันผ่านไปเรื่อย
อ๋อ
that I used.
ๆหรือไม่ก็ตรงที่มันเป็น
อ๋อ
เนี่ยตรงหน้ากระจกอ่ะมันเป็นป่าใช่ไหมมันก็ได้ยินเสียงอะไรเดินเดิน เยี่ยมแบบเหยียบ
หมาเปล่า
ใบไม้ใบหญ้ามันก็ดัง
หมาเปล่า
อืมเราก็คิดว่าเป็นแมวหรือเป็นหมาแต่พอส่องไปถ่ายดูมันก็ไม่เห็นมีอะไร
นั่นไงหมาจริงด้วย
ก็แค่นั้น
เห่าเลย
หมาหนูไม่ได้หมาพี่
ฮ่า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 
แต่คือเก่า
ฮ่า
ไอตัวไอตัวที่ไอเด็กไอเด็กตากล้วยนี่คือเก่าที่สุด
เราก็ไม่ได้คนมีบุญ
น่ะ
นั่นพี่เอกเขาเองเหรอครับ
อะไร
พี่เอกน้องดึงสายชาร์จโน้ตบุ๊กไม่ออกชิบหายแล้วพี่
อ่าถ้าอยากให้เห่าได้ไหม
ไปก่อนไปเจอไอ้นั่น
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไว้ไอ้นั่น
บ๊ายบาย
เหมือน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 
แม่ล่อต้องแมวตื่นเลยล่อต้องแมวตื่นเลย
อีกแบบหนึ่ง
ว่าไงเหมียว
เดวิ
หนูหนูหนู มี
น้องแมว
เอ่อ ประ ประสบการณ์หนูนะ หนูเจอมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะแต่ว่าไม่รู้นะมันแล้วแต่ความเชื่อนะแต่ว่าที่ที่ที่เจอมาเจอจริงๆจังๆก็ตอนประมาณมหนึ่ง
อืม
ไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีที่ภูเก็ต เออมันเกิดสึนามิได้ไม่กี่ปีใช่ไหมะแล้วแบบ ก็น่าจะจินตนาการได้นะว่ามันเกิดสึนามิได้ประมาณสองสามปีอะแล้วก็ขึ้นมหนึ่งก็ไปเป็นไปตั้งแคมป์อยู่ริมทะเลที่หาดผาทอง แล้ว
โอ้พี่หาดหาดป่าตองเลยเหรอพี่
แล้วเขา ใช่ ตั้งแคมป์อยู่ที่หาดป่าตอง
น่ากลัวนะนั่นน่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนั้นอ่ะคือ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 ศพเยอะมากเลยตอนตอนที่เขาเอาศพเข้ามาเขาจะมาวางตรงที่เขาตั้งแคมป์ตรงนั้นแหละ
คืออันเนี้ยจริงๆก็อยากคุยด้วยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกอะไม่สามารถ
เออแล้ว พอพอนั้นแหละทีนี้ก็ เข้าค่ายตอนกลางคืนเนี่ยมาวันวันแรก
ตอนแรกก็เริ่มจากปัญหา
นั่งอยู่ เออเป็นอิสลามรู้จักผีชินใช่ไหมะ
แบบแต่ความว่า ที่บ้าน
ครับครับรู้จักครับ
เออผีชินที่มันเป็นเป็นดวงไฟแบบสีส้มๆอ่ะ เรากลางคืนน่ะเนตรนารีอ่ะ พี่จะเป็นคนที่เฝ้าเฝ้าเต็นท์ แล้วทุกเต็นท์จะมีเนตรนารีออกมาเฝ้าเต็นท์ทุกเต็นท์เต็นท์ละสองคน
ก็เขาบอกว่า
ซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เฝ้าเต็นท์ แล้วก็ไอ้พวกที่ออกมาเฝ้าเต็นท์ก็จะมานั่งจับกลุ่มกันคุยกันเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยไม่หลับไม่นอน แล้ว คือสมัยก่อนอะไฟทางทางเดินอะ มันมันยังไม่มีอะ มันมีแค่ไฟอยู่ในเต็นท์อะที่มันเป็นไฟแบบหลอดเออ
ครับครับครับ
งานให้ทำอะไรสักอย่างแล้วแบบ
แล้ว มันก็มืดใช่ไหมะแบบ เออ ไม่รู้ดิไม่รู้มีใครเคยเห็น
ไปทำงาน
ชายทะเลตอนกลางคืนมานะมันจะมืดแบบ
เคยครับเคยครับ
เออ มืดแบบบอกไม่ถูกอะแล้วหมามันก็หอนมาตามทาง
คือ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 ผมคือมันมืดแบบแยกระหว่างทรายกับน้ำทะเลไม่ออกนะสำหรับผม
ใช่ใช่แล้วหมามันก็หอนมาตามทางแล้ว โอ้ย
คุยแล้วก็
แล้ว
<laughs> หวานจริงด้วย
แล้ว แล้วพอ มองไปที่ทาทางถนนทำมา แบบทุกคนมองไปด้วยกันแล้วแบบ มันเห็นเป็นเหมือนไฟดวงอาทิตย์อะแต่ว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้ดวงใหญ่เหมือนอาทิตย์อะมันไม่ได้จะสว่างขนาดนั้นอะ มันลอยมาตามทางอะทุกคนกระโดดเข้าเต็นท์หมดเลย
ครับ
เพราะเพราะ
พี่พี่ผมผม พี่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 เล่าให้จบก่อนเดี๋ยวผมมีเรื่องจะเล่า
อะ แล้วมันมันลอยแล้วมันมันสูงแบบเกือบเกือบเท่ายอดไม้อะ
ก็นั่นแหละที่
แล้วตอนแล้วคืนนั้นมันมีดวงจันทร์อะซึ่งมัน ซึ่งซึ่งมันมี มีมีได้ไงอะไอ้ไฟสีนั้นอะ
แต่หลัก
มันก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ใช่โคมไฟ
แปลกนะมันแปลกนะ
ใช่แล้วมันเป็นดวงเหมือนดวงอาทิตย์อะสีส้มๆแล้วเจอกันประมาณเกือบยี่สิบคนอะที่เฝ้าเต็นท์อะ
เจอแต่เรื่องแย่ๆมีแต่การบูลลี่ถูกบูลลี่
กระโดดเข้าเต็นท์หมดเลย แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่นอนนะ รู้สึกว่าพอหลังจากนั้นก็เจออีก
เรียกว่า
ก็ก็นอนนอนหลับไปสักพักหนึ่งแบบเหมือนกับสะดุ้งตื่นมาตอนกลางคืน ซึ่งพี่นอนนอนนอนในชุดเนตรนารีนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนชุด <laughs> ง่วง
แบบบูลลี่เกียจค้าน
ๆแล้วนั่งแล้วแบบ เต็นท์พี่อะมันจะเป็นมุ้งมุ้งกันยุงใช่ไหมตื่นขึ้นมา
นั่นคือ ที่คงไม่ได้
แล้วตอนนั้นประมาณสักตีหนึ่งตีสองแล้วมั้ง
อยู่ดีๆก็เป็นพี่คิดว่าไม่น่าจะ
พี่ตื่นขึ้นมาแล้วเพื่อนพี่ที่นอนฝั่งตรงข้ามก็ตื่นมานั่งขยี้ตา
จะเป็นครูทำอะไร
แล้วก็มองออกไปนอกเต็นท์ ซึ่ง
แค่
เต็นท์ฝั่งตรงข้ามมันจะมีเพื่อนพี่นอนอยู่
คิดเรื่องไม่
แต่เพื่อนพี่มันนอนดิ้นแรงมากอะตีนตีนตีนมันออกมาจากนอกเต็นท์ฝั่งโน้นอะ เต็นท์หลังตรงข้ามพี่อะ แล้วปลายตีนมันอะ
โอ้โห
อืมแล้ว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 สิ่งที่พี่เห็นอยู่ปลายตีนอ่ะเป็นเด็กผู้หญิงประมาณห้าขวบผมยาวมากแล้วตัวเปียกแบบตัวเปียกเลยอ่ะ ยืนอยู่
พี่ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ยพี่
เออแล้วแล้ว
ไม่กล้าทำ
โอ้น่ากลัวมากอ่ะแล้วแบบแต่งตัวสไตล์แบบฝรั่งอ่ะแต่ว่า แต่ว่าเหมือนเหมือนเขาจะเป็นเหมือนลูกครึ่งหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่ น่ากลัวแล้วเพื่อนพี่อ่ะมันก็ขยี้ตาแล้วก็มองพยายามเพ่งมองไปที่ปลายเท้าของเพื่อนที่อยู่ที่โผล่ออกมา มันก็ ตัวอะไรอ่ะ
ชอบนั่ง
ใช่แล้วพี่ก็สสตัน พี่พี่ก็สตันทำอะไรไม่ถูกเพราะมันก็เห็นพี่ก็เห็นไงแล้วพี่ก็แบบ
หลับ
พี่ตอนนั้นพี่สั่นมากพี่ก็เลยหัน
ชิบหายแล้ว
พี่หันพี่หันไปข้างๆข้างๆเต็นท์เนี่ยวะ
ไม่มีเรื่อง
ปรากฏว่ามันมีตั๊กแตนตำข้าวกำลังกำลังยุกยิกยุกยิกอยู่ตรงใบไม้พี่ก็เลยบอกว่า
แล้วก็ทำงาน จะรอดกัน
พี่ก็เลยชี้เอามือชี้ไปที่ตั๊กแตนพี่ก็บอกว่าอ๋อ ตั๊กแตนตำข้าว พี่ก็หันมองหน้ากันแล้วกลืนน้ำลายแล้วก็แต่คนต่างฟุบหลับไปเลย หันหลังให้กัน แบบ แล้วแล้วก็มันก็นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ แล้วก็พอตื่นเช้ามาก็ไปถามไปเพื่อนที่ตีนที่มันยื่นออกมาแล้วมีผีเด็กยืนอยู่ปลายตีนน่ะ เมื่อคืนมันรู้สึกอะไรบ้าง มันบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยหลับสบายดี
เป็นคนที่หลับได้ทุกสถานการณ์ เยี่ยมเพื่อนจิตเพื่อนเพื่อนเพื่อนดี
แล้ว ใช่แล้วแล้วพี่กับเพื่อนที่ตื่นมาเห็นกันอ่ะก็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 รู้กันนะว่าเราเห็นกันสองคน นั่นแหละมันคือคือเห็นคนเดียวมันก็น่าจะจิตปรุงแต่งนะมาอันนี้มันเห็นกันสองคนไง แล้วยืนตัวเปียกแบบรองเท้าไม่มีอ่ะแบบยืนตัวเปียกผมยาวๆอะผมน้ำหยดลงจากผมอ่ะติงติงติงอ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้คือพูดแบบโดยรวมให้มันไม่ดูแย่เกินไปถ้าเข้าเราลึกแล้วก็ไอ้ปวดนี่
พี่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 ถ้าอยู่ๆผีสาวคนนั้นเดินเข้ามาในเต็นท์แล้วบอกว่า เฮ้หนู ไปเล่นหลังโขดหินกับฉันไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปต่างโลกนะ
ไม่ นั่นแหละ
<laughs>
อ่ะแล้วเรื่องของ
อืม พาไปดูของดี
ของแม่ปะ
พาไปดู วี ไปเล่น วี อาร์ Full Body แล้วเข้า VRChat
อ้าว
ไอ้นี่
ใช่ไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่
พี่เอก พี่เอกครับอุ้ยแมวแมวแมวตกใจแมวแมว
แอะแว่
ใช่
อะไรแหละเรียกมีอะไรเปล่า
เห็นพี่เงียบๆไปก็เลยรู้สึกแปลกๆนึกว่าพี่จะสลบไปคาคอมแล้วล่ะนะ
เอาละไอ้พันละ
ไม่ได้ตลกแค่นั่งฟังอยู่ แล้วแมวพี่ก็เดินไปมั่วเลย
พี่แมวแมวพี่มีกี่ตัว
หนึ่ง
ผมเจ็ดตัวพี่
นอนไม่เป็นที่เป็นทางเลยแค่หนึ่งตัวแต่แม่งเดินไปนอนนู่นนอนนี่เต็ม ห้องไปหมดแล้ว ทุกสถานที่นอนได้หมด
ไม่ต่างกันเลยพี่ แต่ว่าแมวผม
เลยขี้เกียจ ปูที่นอนแล้วปูที่นอนทีไรขนแมวร่วงตลอดเลย
มันมีอย่างหนึ่งนะ แมวแมวผมมันมีอย่างหนึ่งนะ เวเวลาเวลามันจะนอนกับผมอ่ะก่อนมานอนอ่ะมันจะรู้หน้าที่ครับ มันจะเหยียบหลังให้ผมมันนวดให้รู้สึกแบบ อ่าสบาย
อ้าว
รู้สึกดีจังเลย
แต่แมวเรานี่ไม่ทำอะไรนอกจากกัดอย่างเดียว
อยากมีแมวมั่งมีแต่หมา
ก็ผม
อืม แต่ผู้ชาย
ผมชอบหมามากกว่าแมวนะ
อย่ามีเลยแมวเอาแต่ใจหมาไม่ค่อยเอาแต่ใจ
แมวแมวอ่ะชอบเนรคุณเจ้าของพี่ผมไม่แนะนำให้เลี้ยง
อ่า
แมวเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่มีหลายใจมากเลยอยู่ๆมันจะดีอยู่ๆมันก็จะร้าย
อืมอืม
เอาใจมันไม่ถูกสักตัว สวัสดี
อืม
มาให้โอ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มานี่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเข้ามาไม่ทักทายกันเลย
เพิ่งเข้าทำไม
เออก็เดินมา
เห็นเห็น
ก็เปิดหน้ากระจกแล้วไม่วางใจเลย
เห็น เห็นออนก็เลยเข้ามา ไม่มีเพื่อน เหงามากเลยวันนี้ เงียบไปหมดเลย
ไม่มีเพื่อนเพราะเพื่อนหลับหมดแล้วยังไงล่ะ เออเพื่อนหลับหมดแล้ว
โอเน่จัง พี่เอกเข้าไปคุยกับผู้หญิงแล้วว่า
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่เอกก็ทิ้งพวกเราแล้วอ่ะ
ไอเล่าเพื่อนเอ้ยเพื่อน อย่ามั่วตัวสิ
พี่เอกหลายใจพี่เอกหลายใจมีพวกเราสองคนแล้วแต่แท้พี่เอกหลายใจ
ทำเหมือนพี่คบกับหนู
ฮ่า
อืมแง่ พี่เอกหลายใจ แง่
ไม่แมว ไม่แมว แมวน้อย
โอ้ยน่ารัก น่ารัก
อ่าเนี่ย หาเพื่อนให้จูแล้ว
เออ เมนซินเขาเข้าเกมอยู่
อื
เนี่ยเพื่อนเยอะแยะ
แล้ว
ม
เลย
เอ้า
งานใหญ่เลย
แล้วแบบ แล้วแมปแมปไหนไหนไม่มีประสบการณ์ผีเลยเหรอ
อืมไม่มี
เอ่อประสบการณ์ผีอะพี่
ฮะ
ไม่มีนะไม่ค่อยเจอผีเป็นคนเป็นคนดวงแข็งเรื่องผีแล้วก็ไม่กลัวผีด้วยถ้าให้เล่าก็มีแต่เรื่องตลกอะพี่
ก็เจอ
ฮะฮะเจอเจอเจออะไรบ้าง
ก็เจอแต่ก็ ก็เจอแต่ก็แบบ
ฮะ
เจอมาแค่เสียงอะ
ผีผีน่ะผมเจอนะ
อ๋อ
เจอมาแค่เสียง
เจอเป็นตัวเลยด้วยแต่ผมไม่กลัว เจอเป็นเจอไปทั้งเงาเจอทั้งตัวเลยแต่ผมไม่กลัว
มัน เขาบอกกันว่า ต้องตีสอง ช่วงตีสองตีสามช่วงนั้นอะเออออกไปซื้อของกินเซเว่นมั้งแล้วก็กลับมาพอดีแล้วมันจะมีร้าน ซ่อมเบาะ ซึ่งมันปิดแล้วด้านหน้ามันยังไม่มีชิงช้ามันไม่มีอะไรเลย มันมีเสียงชิงช้า เล่นไปเล่นมา เสียงดังแบบดังมากแล้วตรงนั้นมันจะไม่มีใครเลย
เออ
แล้วเช้าวันต่อมาเราลองลองกลับไอ้นี่กลับไปดู มันก็ไม่มีชิงช้าอยู่ดีผ่านมากี่วันก็พยายามเช็คมันก็ไม่มีชิงช้าอยู่ดีก็เลยแบบ โอเค
อันนี้ก็หลอนนะ
ช่างมันละกัน
ใช่
ผมไม่มีเรื่องผีมาเล่าให้
แต่
เจอจนหลอนแล้วอ่ะ
ฟังเลยอ่ะ เศร้าจัง
แต่ว่าพี่พี่เจอเจอเจอ
น้อง
ได้ยินก็ได้ยิน
เห็นแบบเต็ม
น้อง
ไปขออย่างเดียว
ๆอันนั้น
ขออย่างเดียวอย่าพูดอย่าพูด
อย่าเอาชิงช้ามาอยู่ตรงหน้าอยู่เดินไปไม่ได้
น้องน้องเจอมาเป็นตัวนะแต่น้องไม่กลัว
อ่ะ หลีกหลีกให้น้องแมวนั่ง
เจอทั้งตัวเจอทั้งเงาแต่น้องไม่กลัว
เออ น้องแมวนั่งน้องแมวนั่ง
น้องแมวไม่นั่งอะน้องแมวเดินทั่วมันแมวที่บ้านเลยเดินไปทั่วอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่นั่งไม่นอน ไม่รู้จะเดินไปไหนนั่นแหละ
ก็มัน ลูกชายมันหลับไปละ
ฮะ
ลูกชายหนูหลับแล้วแมวอะ เพิ่งซื้อมา
ว้าว
โอ้เพิ่งซื้อมาตัวเล็กๆเลยใช่ไหม
สองเดือนจะสามเดือน
อืม
กระยุกกระยิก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 
โห
แล้วแล้วทุกคน
โหเพี้ยวหัวเพี้ยว
ทำไม
ก็ถอยด้วยนะ
ทำไมรู้สึกเอาตัวนี้มาแล้วคนอวตาร หลายๆคนมันตัวเล็กปุ๊บไอ้เจ้าเนี่ยจะดูเป็นตัวใหญ่ไปเลยอะ